เจ็ดเก้ เข้าเกม อันใหม่
ใช่นั่นแหละ
ภาพสวยว่ะ แต่ก็ไม่สวยขนาดนั้น
ปกติ
เย็ดดิ
เต้โอริโอ5 บาทไอ้สัตว์
โหเด็กเป็ด โอ้โหเสียงเด็กเป็ด
ใช่มันพุ่งอ้อมจอหันหน้าขึ้นมาเจอหน้ามันพอดีเลย
เสียงเด็กเป็ดหูกูจะแตก
คุณได้รับสาม
<laughs> หูกูจะแตก หนัก
คุณรับแต้ม31,000ไอ้3,000ไอ้310,000แต้ม
เดี๋ยวนะตอนนี้กูมีเงิน 1,600 อีก400ซื้อใหม่ๆว้าว
อ้าวหิวข้าวสั่งข้าวดีกว่า
มึงเชิญกูก่อน จะเงาหน่อยอย่าบอกว่าเงาเลยจะยืนจะเจอจะไกลไว้วัน เจ๊ หน้าเข้าเกมแม่งโอ้โหโคตรเท่เนื้อหาใหม่ตุกตุกตักตักกูได้รับ301,000 เอ้ย 10,000
ทำแสนหมื่น
ใช่310,000
พันว่ะ
พูดผิด <laughs> ดูผิดด้วยไอ้เหี้ยนึกว่า10,000
วันพัน เออกินอะไรดีวะกินอะไรดีวะกินอะไรดีวะ
เย็ดขี้อะไรก็ใหม่ใหม่ไปหมด
ทำไม กะเพรามันไม่ขายไอ้หน้าหีเมื่อเช้ามันขายอยู่เลย
ลอรี่สโตก <laughs> ลอรี่สโตก เฮ้ยมีว่ะ ตัวนี้บอกว่าลอรี่
เออ
ภารกิจคืออะไรวะเปิดประตู มึงเอาซะยากเลย
อยากกิน กินยำแต่ยำไม่ขาย
ก็กินอย่างอื่นแทนดิ
ยำคนละเม็ด
เย็ดคนละยำ ใช่แบบวะ ไอ้เหี้ยตัวนี้กูไม่มีกระโดดเก็บเสียง
หาร้าน แล้วยำกูท้องเสียอีกแน่เลยวะไม่กินดีกว่า
อะดรีนาลีนไม่น่าจะรอดไม่ใส่ไปดีกว่าน่าจะไม่น่า <laughs> ไม่น่ารอด <laughs> เอาอย่างอื่นก่อน ใส่แทงหลังนี่แหละ
กินข้าวดีกว่าไม่เอาข้าวข้าวหน้ามันข้าวมันไก่ทอด
แทงหลังไม่น่าเราเล่นตัวนี้อีกฝั่งฆาตกรน่าจะรู้ใส่อย่างอื่นดีกว่า
พี่ก็ใช้ไปเถอะ ดีกว่าไม่มีแล้วมันถึงมันรู้เว้ยมันก็จับมึงอยู่ดีอะจับมึงขึงแขวนอยู่ดี
ไม่เป็นไรไม่ใช่หรอกกูจะใส่เรื่องอื่น เพราะกูอยากได้ฮิวตัวเอง
สั่งข้าวดีกว่า อาจารย์
อาจารย์อีกแล้ว
4 โมงแล้วนะยังไม่คืนเงินกูเลยนะ
<laughs> กูก็นึกว่าอะไรไอ้สัตว์ เออในร้านค้าตัวนี้มีชุดไหมวะ
บอก บอกกูว่าทำไมเจ็บ อ่ะ
อยากรู้ตัวนี้มีชุดไหม
ลองกดดูดิ มันจะมี perk อะไรบ้าง
ไม่มีไอ้สัตว์มีแต่ชุดเติมปิดเลยไอ้เหี้ย
อาจารย์กูบอก ทำไมอาจารย์ท่านอื่น คุณถึงไม่เล่นกับเขาบ้างวะ กูแบบ มันคนละอะไรกัน <laughs> คนละกรณีกัน
มึงก็เลยตอบไปว่าเสือก <laughs> เยี่ยม
ถ้ามึงตอบไปว่าเสือกมึงก็จะโดน
อะไรวะ
<laughs> โดนด่าสิสัตว์จะเหลือเหี้ยล่ะ
เฮ้ยมึงกลัวเหรอวะเนี่ย
แค่นี้กูด่าเมื่อวานเว้ยเพื่อนกูมันด่าอาจารย์ว่าเฒ่าแล้วอย่างนี้แหละแปลว่าเฒ่าก็คือแก่เนาะ
กลัว
กูบอกอาจารย์ ไอ้มันด่าอาจารย์ว่าแก่นะเจดแล้วคุณจะขยายทำไม
<laughs> สวย
กูก็บอก อะไรผมผิดอะไร
ก็กลัวเธอจะทำเป็นลืมฉัน คืนวันฝากความในใจไปกับเธอตรงนั้นแค่เพียงไม่ลืมกัน อย่าคืนคำ ก็ยังที่นางนั้นลืมความ จำได้ดีไม่เคย
ลบไป Tinder ไม่ต้องเล่นละปวดหัว
อะไรวะ
Tinder มันเล่นละ ลบไป แล้วคนไอ้คนล่าสุดมึงนี่มึงนับจากไหน
อะไรไม่รู้เรื่องเสือกเงียบเลยมึงอะ
ไปหาจากไหน
หาอะไรไม่ได้หา
แหมปิดบังบังไม่ได้แลบไหนมา
กูจะฟังเพลงเนี่ยนี่ไม่รู้เรื่องเลยเจ็ดมึงนี่
<laughs> จะซื้อถุงยางลดราคาด้วยเพื่อทำไปหนาจากไหนมา
<laughs>
บอกกูมาสิพี่จ๋า
ไอ้เหี้ย กูลบคลิปแล้วกูไม่น่าอัดเลยสัตว์
<laughs>
อัดทำเหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย
อัดทำไม
มึงอะพูดทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยเหี้ยแม่
ลบไปลบไป
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยกับคนเหี้ยไอ้สัตว์ระยำ
เอาก็ถาม
ระยำ
กูถามจริงจังนะเนี่ย
ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่อง
เออ หาคนล่าสุดไปซื้อถุงยางมาแล้วนี่
ยังไม่ซื้อไอ้เหี้ย มั่วตอนนี้ยังไม่ลดในเว็บอะลด
แสดงว่ามันลบคลิปแล้วมันเลยพูด
<laughs> ยังไม่ลบไอ้เหี้ย กูพูด
ยังถ่ายอยู่อีกเหรอ
ลืมฉัน อยากเล่นเกย์ยัง
<laughs> เปลี่ยนเรื่องไม่อยากพูด
อยากเล่นบทเกย์ยัง
ไม่เล่น
<laughs> โมลี่โคโคโร่ อ๋อไม่ใช่ ฝากความ
ใจไปบอกกับเธอตรงนั้นแค่เพียงไม่ลืมกัน
เธอต้องการอย่าบอก กัน
อย่าคืนคำก็ยานนี่นางนั้นลืมควา
อย่าคืนไว้ อย่า ลืมความ
มเขามีบ้านไอมีเฮือนเขาเฮ็ดเวิร์กไอเฮ็ดเวียกเขา รถพาเดินเที่ยวหัวควยไอก็ได้ เขามีบ้านโอไอมีเฮือนเขาเฮ็ดเวิร์กไอเฮ็ดเวียกเขา
ความ
รถ
รถ
พาเดินเที่ยว
ตาเธอเจ้า
หัวควยไอ
หัวไอ้
อัดใหม่วะ
ก็ได้
ลืมฉัน ลืมวันฝากความในใจไปบอกกับเธอตรงนั้น
เพียงไม่ลืมกัน อย่าคืนคำ
เปิดเพลงก่อนเล่นเกมนี้เปิดเพลงไม่ได้
ทำไมจะเปิดเพลงไม่ได้
ฟังเสียงตีน ด่านใหม่เหรอวะ
ไม่ดันเก่าแต่กูไม่ดัน
อุ้ยเหี้ยตกเพื่อน <laughs> มึงวิ่งมาซะ กูก็เก่งรอ
เออทัปเปอร์
อันนี้จริงหรือหลอก
จริง
โอเค
กูระวังแท็บที่พื้นเลยสัตว์
ในบ้านน่าจะมี
ใครมันเกิดกระโดดตู้เล่นไว้สัตว์
โอ้มีแฮกรูนด้วย <laughs> กูไปละเครื่องพัง ไม่ไปดีกว่าเพื่อนเก็บน่าจะไม่มาหรอก อ๋อไอ้เหี้ยแท็บนี่ไงนี่ไงเจอละ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรวะ โทเทม <laughs> โทเทมไฟเจอพอดี เรียบร้อย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แฮกรูน โอ้โห อุตส่าห์ดีใจนึกว่าเป็นแฮกรูนได้ไม่ต้อง อะไรเยอะ โอ้ยกูใช้กล่องเครื่องมือเลยแล้วกัน ใครติดเครื่องวะ
กูนะ
เดินมาหน่อยดิ
กวนตีนไอ้เหี้ยเนี่ย
เหี้ยวะ <laughs> กูก็นึกว่าไม่เห็น ไม่น่าหาเลย ไม่มี perk ด้วยชิบหาย
เลื่อนเลยวะ อุ้ย อ๋อไม่เห็นกู เห็นกูละ
<laughs> เอาออกมาเต้นเอาออกมาเต้น
ออกมาเต้น
ลีลาเด็กกาไปเจย ไอสัตว์มาใกล้กู ไปไกลๆที ขนนกนี่มันลบเลือดไหมไม่ลบใช่ไหมลบแต่รอยเท้า
ลบหมดละเร็วขึ้น
แต่มึงอยู่หลังกูเลยอะ <laughs>
เด็ดขาดลีลาไปเลยโจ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  อุ้มเลยอุ้มเลย เป็นแมทเดิมเป็นแมทเดิมเป็นแมทเดิม
ขอโทษ เฮ้ย โคตรฟรีเลยสัตว์ ทำอะไรวะเนี่ย มันมาวางแถบอ๋อยังไม่วางวางแล้ววางแล้ววางแล้วช่วยด้วย โอเคยังไม่วาง ไรเพื่อนไรเพื่อน
ไอ้นี่มันวางแถบนั้นไปแล้วกูอ่ะไม่เล่นแล้วแมทเนี่ย
แล้วดูล่ะ เหี้ยกู I'm dead เฮ้ยมันเอาแถบออกแล้ว
มา
มันมากลางข้างหน้ากู กลางแล้ว เย่ แทงให้กูหน่อย แทงให้กูหน่อย เอ้า
ไปเข้าตู้หาพ่อมึงเออ
กูไม่ได้เข้าตู้กูจะเดินหลบ
จอ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอย่ายกกูมีแทงหลังนะมึงกูมีแทงหลัง โอเคไม่มีหรอกพูดไปงั้นแหละ
เอา เดินมาเพื่อนเฉยเลย
เหี้ยอะไรวะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วอย่าอย่า อย่า อย่า อะไรของพวกมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยมันรู้มันเนี่ยมันจริงด้วยว่ามันรู้ว่ากูมีแทงหลังเว้ยแต่จริงกูไม่มี เจ็ด มันเห็นอ้าวไอ้เหี้ยเปียวเปียวกูไม่มีแทงหลังกูล้อเล่น ไอ้เหี้ยมันเฝ้าแล้ว มันเฝ้าหน้าหีแล้ว เฮ้ย กูล้มดิ
เพื่อนไม่น่าเห็น
ชิบหาย
เฮ้ย เอาตามกูเฉย วิว เข้าตู้กูจะเข้าตู้มึงตามมาทำไมกูจะเข้าตู้
ไปเลยเหี้ยไม่อยู่แล้ว ไปสุดขอบแบบเลยสัตว์ อันตรายน่ากลัว มา ตัวตายตัวแทนว่ะ มันยังเฝ้าอยู่ไหม
ไม่เฝ้าละ
อะไร ทำไมมึงคิดว่ากูมีเหรอ กูไม่มี มึงไปช่วยเพื่อนเถอะมันจะตายแล้ว กูไม่อยากไปช่วยเดี๋ยวกูล้มอีกทีกูตายแล้ว จะจบแล้ว มาใหม่โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอเจไม่ได้อัพเคาน์เตอร์ทีด้วยวะ
ใครอ่ะ
คนชวนเล่น อ้าว
โอเคจบแล้ว
อ้าว หายแล้ว ไม่ทันว่ะ จบไวแท้เหลา
โอเคกูรอข้าวมาพอดีเลย ว้าวแรงตก
เอ้ยประเด็น
ใครอ่ะพี่เหรอ ที่ทักมึงมา
อะไรนะ
ใครที่ทักมึงมาพี่อ๋องเหรอ
เออ
อัพแล้วอัพเคาน์เตอร์แล้ว
เออเอาว่ะ
มั้งเดี๋ยวด่วน ออกดูแป๊บ Steam อยู่ไหนวะ
แดกข้าวก่อนไหม
เสร็จแล้ว
แล้วมึงสั่งอะไรมา
ไม่หมายถึงว่าอัพเสร็จแล้วเมื่อเช้ากูว่าทำไมกูแหลกไอสัตว์เมื่อเช้า 11:45 กูว่าเลย
11:45 เช้านะ <laughs> เสียดาย
อ๋อกูเปิดคอมตอน 11 โมงนี่ว่าอ๋อใช่ใช่ใช่มันอัปเดตแล้ว
เบื่อทำไมวะ
ก็กูเพิ่งตื่นอ่ะ
แย่ว่ะ
กูตื่นสายในรอบ1 เดือน เพราะกูไม่เคยตื่นเกิน8 โมงสักวันเดียว
ถ้ากูไม่มียาต้องกินกูว่ากูก็ตื่นแบบมึงทุกวันเลยอะ น่าจะได้แย่นะการเรียนน่าจะแย่
พ่อของกูต้อง ตื่นไปเรียนตื่นไปช่วยวันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์กูต้องตื่นไปทำงาน อาทิตย์กูตื่นไปบ้านสวนกับอาจารย์เพราะฉะนั้นกูไม่มีเวลาตื่นสายเลยสักวันเดียว แต่วันนี้อาจารย์ไปกับครอบครัวเพราะฉะนั้นกูจะเลยฟรีหรือว่าง แล้วกูต้องรีบปั่นงานเพื่อวันที่15กูจะไปกาฬเอ้ยไปนั้นอีก
หิวไหม
บุรีรัมย์
อ่าฮะ
ไปไหมไปไหม
ไปไหน
ไปบุรีรัมย์
เหนียวไอ้เหี้ย
ไปหาสาวช่วย <coughs>
กูอัดไว้
ไม่มี
<laughs>
ว่าทำไมมึงลบไป
ชิบหายแม่งรู้แม่งเห็นกูแล้ว กูรู้ว่ามึงวางแถบกูไม่เดินไปหรอก หน้าต่างตรงนั้นน่ะ ไม่ไล่วะ เพื่อนอีกคนไม่ไปช่วยเหรอ เพื่อนอีกคนไม่ไปช่วย ไม่รู้กูภารกิจเปิดประตูขอเปิดประตู <laughs>
ลุมยำอยู่นี่นี่ว่าทำไมกูไม่ซื้อลุมยำ
กูไม่รู้นะกูเจ็บมึงอ่ะควรจะไปช่วยไม่ใช่อยู่ในแก อ่ะมันไม่ช่วยวะ เพื่อนไม่ช่วยวะ อย่างน้อยๆเพื่อนไม่ช่วยวะ <laughs> ไม่มึงไม่ช่วยกูไม่ให้ฮิว เอาดิ งั้นกูก็จะรอออกแล้วกูจะฮิวเองด้วยกูไม่ให้แต้มสันดานไป <laughs> เมื่อกี้ก็แทนที่จะไปช่วยกูโดนตีแน่
เฮ้ย200เลยว่ะแพงแต่อยากกิน
ๆอะไรอ่ะ
คอหมูทอดกับยำมาม่า
เฮ้ยกูรอดว่ะเจ็บกูรอดว่ะ
เกลียดมึงอ่ะเกลียดมึงมากเลยว่ะ เดี๋ยวได้ซีกูเหลือเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยลดไปอีก2เพราะกูโหลดไอ้เคาน์เตอร์ไอ้หน้า
ลูกบวกอะ
สกูลบโซลิดเวิร์นี้ สุดยอดไปเลย นี่ฟอร์สปีดกี่บาทวะนี่กี่เท่าไหร่กี่กิกเนี่ย
เอ้ย
ถ้าลบนี่ฟอร์สปีดนี้พ่อกูจะด่ากูไหมวะ
คืออะไร
นี่ฟอร์สปีดไง